เรามาต่อกันที่ข้อ 2 ของวิชา LAW1002 กฎหมายมหาชนกันนะครับ ข้อ 2 นี้ จะเป็นข้อเกี่ยวกับเรื่องการสิ้นสภาพบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 15 และมาตรา 61 มาตรา 15 นี้ ในมาตรา 15 นี้ว่าด้วยเรื่องการสิ้นสภาพบุคคล คือการตายโดยธรรมชาติ ซึ่งรวมถึงการตายโดยการฆาตกรรม การตายด้วยอุบัติเหตุ ทางกฎหมายเรียกว่าการตายโดยธรรมชาตินะครับ ในส่วนมาตรา 61 คือการตายโดยกฎหมายนี้ นั่นหมายความว่าคือการหายสาบสูญแบบธรรมดา 5 ปี และการหายสาบสูญกรณีพิเศษอีก 2 ปี เรามาพูดถึงเรื่องการตายโดยธรรมชาติคือมาตรา 15 นี้นะครับ มาตรา 15 วางหลักว่า สภาพบุคคลย่อมเริ่มแต่เมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกและสิ้นสุดลงเมื่อตาย การตายโดยธรรมชาติในมาตรา 15 นี้ รวมถึงการถูกฆาตกรรม การตายโดยอุบัติเหตุ การถูกวางยา ตามกฎหมายเรียกว่าตายโดยธรรมชาติ ในส่วนมาตรา 61 นี้คือการตายโดยกฎหมาย นั่นคือการหายสาบสูญ ซึ่งต้องมีผู้ไปร้องขอต่อศาล ให้ศาลสั่งให้บุคคลนั้นกลายเป็นคนหายสาบสูญไป ซึ่งการหายสาบสูญนี้ก็จะมีอยู่ 2 กรณี 1. กรณีธรรมดา ต้องมีระยะเวลาหายสาบสูญไปแล้ว 5 ปี 2. การหายสาบสูญกรณีพิเศษ ซึ่งต้องมีการหายสาบสูญไปแล้วนั้น เป็นเวลา 2 ปี ในมาตรา 61 วรรค 1 วางหลักว่าถ้าบุคคลใดได้ไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ และไม่มีใครรู้แน่ว่าบุคคลนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ตลอดระยะเวลา 5 ปี เมื่อผู้มีส่วนได้เสียหรือพนักงานอัยการร้องขอศาลจะสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนสาบสูญก็ได้ ในวรรคหนึ่งนี้ ผู้มีส่วนได้เสียนี่หมายถึง สามีภรรยาบุพการีผู้สืบสันดานเป็นต้น ต้องทำการร้องขอต่อศาลหลังจากไม่พบตัว และไม่มีใครรู้แน่ว่าบุคคลนี้หายสาบสูญไปแล้วเป็นระยะเวลา 5 ปี ส่วนในวรรคสองวางหลักว่า ระยะตามเวลาตามวรรคหนึ่งเนี่ยให้เหลือ 2 ปี นับแต่วันที่มีการรบหรือสงครามสิ้นสุดลง และหายไปในการรบหรือสงครามดังกล่าว 2. นับแต่วันที่ยานพาหนะที่บุคคลนั้นเดินทางอับปางถูกทำลายหรือสูญหายไป อนุ 3 นับแต่วันที่เหตุอันตรายแก่ชีวิตนอกจากที่ระบุไว้ในอนุ 1 และอนุ 2 ได้ผ่านพ้นไป ถ้าบุคคลนั้นตกอยู่ในอันตราย นั่นหมายความว่าเราต้องเรียงจากอนุ 1 ก่อน อนุ 2 ก่อน อนุ 3 ก่อน ยกตัวอย่างเช่น นาย A ไปเที่ยวแพเมืองกาญและเกิดน้ำป่าไหลหลาก หายสาบสูญไป ให้ทายว่า นาย A เนี่ยหายสาบสูญกรณีธรรมดาหรือกรณีพิเศษ และถ้าเป็นกรณีพิเศษนี้เข้าอนุไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือ ยานพาหนะอับปางอนุ 2 ซึ่งการที่น้ำป่าไหลหลากเนี่ยอาจจะมีคนตอบผิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุอันตรายแก่ชีวิต แต่มีข้อสอบเก่าอยู่ปีหนึ่ง แพเมืองกาญเนี่ยให้นับเป็นยานพาหนะ นั่นก็หมายความว่าการที่เหตุอันตรายแก่ชีวิตของนายเอเนี่ยซึ่งอยู่บนแพเมืองกาญและมีเหตุอันตรายแก่ชีวิตเกิดขึ้นคือน้ำป่าไหลหลาก แต่เวลาตอบข้อสอบให้ตอบเป็นอนุ 2 เพราะให้เรียงตามลำดับ ถ้าอยู่ในการรบหรือสงคราม ซึ่งก็คือมีเหตุอันตรายแก่ชีวิตเหมือนกัน แต่ให้ตอบอนุ 1 ว่าเป็นเรื่องการรบหรือสงคราม ส่วนถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับยานพาหนะก็ต้องเลือกอนุ 2 ถึงแม้ว่ายานพาหนะนั้นจะทำให้ในช่วงเวลานั้นมีเหตุอันตรายแก่ชีวิตเกิดขึ้นก็ตาม เราก็ต้องเลือกยานพาหนะเป็นอนุ 2 เราต้องตอบข้อนี้ ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อสอบของเทอม 2 ปี 62 กันนะครับ ข้อ 2 ถามว่านายเมฆเนี่ยต้องเดินทางไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น นายเมฆออกเดินทางในวันที่ 20 พฤษภาคม 2562 และเดินทางไปถึงประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 21 พฤษภาคม 2562 ต่อมานายเมฆเนี่ยได้เขียนจดหมายลงวันที่ 26 พฤษภาคม 2562 เพื่อบอกข่าวคราวให้ครอบครัวทราบว่าตนเนี่ยได้มาถึงที่ประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว แต่ครอบครัวของนายเมฆเนี่ยได้รับจดหมายในวันที่ 30 พฤษภาคม 2562 และหลังจากนั้นไม่มีใครทราบข่าวจากนายเมฆอีกเลย คำถามถามว่าการหายไปของนายเมฆเนี่ย ต้องรอระยะเวลากี่ปี และจะครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าวในวันที่เท่าใด เพราะเหตุใด นายเมฆเนี่ยเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น มีการตายมีใครพบศพนายเมฆไหมในโจทย์ข้อนี้ ซึ่งไม่มีใครพบศพนายเมฆเลยนั่นคือ ตัดข้อนี้ไปได้เลยการตายโดยธรรมชาติ นั่นก็หมายความว่านายเมฆเนี่ย หายสาบสูญ ตามมาตรา 61 เพราะไม่มีใครทราบข่าวจากนายเมฆอีกเลย และก็ไม่มีใครพบศพนายเมฆด้วยนั่นคือการหายสาบสูญ คราวนี้เรามาดูกันต่อที่ว่านายเมฆเนี่ยหายสาบสูญไปในกรณีธรรมดาหรือกรณีพิเศษ เรามาดูที่โจทย์กันนายเมฆเนี่ยเดินทางไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น นายเมฆออกเดินทาง วันที่ 20 ถึงวันที่ 21 และเขียนจดหมายวันที่ 26 จดหมายมาถึงวันที่ 30 และไม่มีใครทราบข่าวจากนายเมฆอีกเลย เครื่องบินที่ไปที่ประเทศญี่ปุ่นในโจทย์ไม่ได้บอกว่ามีเครื่องบินตก ไม่ได้มีอุบัติเหตุไม่ได้มีอันตรายแก่ชีวิตอะไรแก่นายเมฆเลยนั่นหมายความว่านายเมฆ หายสาบสูญกรณีธรรมดา คืออยู่ดีๆก็หายสาบสูญไปไม่มีอะไรระบุชัดเลยว่า เกิดเหตุอันตราย ซึ่ง คำถามที่ถามว่า นายเมฆเนี่ย หายสาบสูญไปต้องรอระยะเวลากี่ปีถึงจะร้องขอต่อศาลได้ คำตอบก็คือ5ปี เราได้ละ1คำตอบ คำถามที่2ถามว่าและจะครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยวันที่เท่าใด เพราะเหตุใด เราก็มาตอบคำถามที่2กัน เราต้องดูว่า วันที่มีคนพบนายเมฆเนี่ย วันสุดท้ายวันไหน ญาติของนายเมฆเนี่ยครอบครัวของนายเมฆเนี่ยได้รับจดหมายวันที่30ก็จริง แต่ในจดหมายเนี่ยระบุไว้เป็นวันที่26ซึ่งในวันที่27 28 29เนี่ยในโจทย์ก็ไม่ได้บอกไว้ว่ามีใครพบนายเมฆไหมซึ่งต้องนับว่า วันที่26คือวันสุดท้าย ที่มีคนรู้ว่านายเมฆยังมีชีวิตอยู่ เราจึงต้องเริ่มนับ1คือวันที่27 นับไปอีก 5 ปี 27 พฤษภาคม 2562 เป็น 2563 64 65 66 67 วันที่ครบกำหนดระยะเวลา 5 ปีเนี่ย คือวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ถ้าเกิดโจทย์ถามว่า เริ่ม ร้องขอ ต่อศาล นั่นให้หมายความว่าเป็นวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 เนี่ยบวกไปอีก 1 วัน ก็คือวันรุ่งขึ้น ก็คือคำตอบคือ 27 พฤษภาคม 2567 คือวันที่เริ่มร้องขอต่อศาลได้ เรามาต่อกันที่ข้อ 3 กันนะครับ ข้อ 3 นี้ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องความสามารถของบุคคล นั่นคือมีผู้เยาว์ คนวิกลจริต คนไร้ความสามารถ และ คนเสมือนไร้ความสามารถ เรื่องของผู้เยาว์เนี้ยก็อยู่ในมาตรา 19 20 21 22 23 24 25 มาตรา 19 คือเรื่องเกี่ยวกับผู้เยาว์เนี่ยจะบรรลุนิติภาวะอายุ 20 ปีบริบูรณ์ มาตรา 20 ผู้เยาว์จะบรรลุนิติภาวะเมื่อทำการสมรส มาตรา 21 ผู้เยาว์จะทำนิติกรรมใดๆต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก่อน ส่วนมาตรา 22 23 24 25 4 มาตรานี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อยกเว้นของผู้เยาว์ จะเป็นเรื่องข้อยกเว้น จะได้จำง่าย ให้ดูแบบนี้นะครับ อันนี้คือ เรื่องเกี่ยวกับผู้เยาว์ ส่วนนี้คือข้อยกเว้นที่ผู้เยาว์ สามารถทำได้ ในส่วนข้อยกเว้นของผู้เยาว์ เริ่มจากมาตรา 22 ข้อยกเว้นผู้เยาว์สามารถทำเองได้ เพื่อได้ซึ่งสิทธิ์หรือเพื่อให้หลุดพ้นจากหน้าที่อื่นใด มาตรา 23 ผู้เยาว์สามารถทำเองได้ซึ่งเป็นการทำเองเฉพาะตัว อย่างเช่นเรามาสมัครเรียนที่มหาลัยรามคำแหง อันนี้ผู้เยาว์สามารถมาสมัครเองได้ มาตรา 24 ผู้เยาว์สามารถทำเองได้ต้องสมแก่ฐานานุรูปเพื่อการดำรงชีพ เช่น ผู้เยาว์ ไปซื้อจักรยาน ปั่นเพื่อไปโรงเรียน ข้อนี้ผู้เยาว์สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดบอกว่าผู้เยาว์ไปซื้อรถซุปเปอร์คาร์เพื่อขับไปเรียน ข้อนี้ผู้เยาว์ทำไม่ได้ เพราะ ไม่สมแก่ฐานานุรูป และเพื่อการดำรงชีพ คือถือว่าเป็นของที่แพงเกินไปสำหรับผู้เยาว์ ในส่วนมาตรา 25 ข้อยกเว้น ผู้เยาว์เนี่ย สามารถทำนิติกรรมได้ ตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ แต่ถ้าหาก อีก1วันจะครบ 15 ปี นั่นถือว่าไม่ใช่ 15 ปีบริบูรณ์ หากไม่ถึง 15 ปีเนี่ยพินัยกรรมนั้นถือเป็นโมฆะ ในส่วนมาตรา 30 คนวิกลจริต คนวิกลจริตเนี่ย ทำไปจะเป็นโมฆียะต่อเมื่อ ได้ทำในขณะที่จริตวิกลและอีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเป็นคนวิกลจริต แต่ถ้า ทำในขณะจริตวิกล แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ว่าบุคคลคนนี้เป็นคนวิกลจริต นั่นไม่เป็นโมฆียะนั่นคือเท่ากับเป็นผลสมบูรณ์ หรือ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้ว่าเป็นคนวิกลจริตแล้ว แต่ในขณะที่ทำเนี่ย สติสัมปชัญญะครบถ้วนไม่ได้จริตวิกล อันนี้ก็ไม่เป็นโมฆียะ มาตรา 29 คนไร้ความสามารถ คนไร้ความสามารถเนี่ยคือคนที่ศาลสั่ง เป็นคนวิกลจริตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ คนไร้ความสามารถจะทำการใด ไม่ได้ต้องให้ผู้อนุบาลทำแทนเท่านั้น ถ้าผู้อนุบาลอนุญาตให้คนไร้ความสามารถไปทำ อย่างนี้ก็ไม่ได้ ผู้อนุบาลจะอนุญาตให้ไปทำไม่ได้ผู้อนุบาลต้องทำแทนเท่านั้น คนเสมือนไร้ความสามารถตามมาตรา 34 จำเป็นต้องมีผู้พิทักษ์และหากจะทำการใดต้องให้ผู้พิทักษ์ยินยอมเสียก่อน เรามาดูกันที่ข้อสอบ เทอม 2 ปี 62 กันครับ ในข้อ 3 เนี่ย เกือบทุกปีเนี่ยจะออกข้อสอบย่อยๆมาเป็น 3.1 3.2 3.3 3.4 จะออกมา 4 ข้อ เรามาดูกันทีละข้อ ข้อ 1โจทย์เห็นไหมเอ่ย โอเคสลับกันได้ ในข้อ 1 นายหนึ่งอายุ 18 ปีบริบูรณ์ใช้เงินส่วนตัวที่เก็บสะสมไปซื้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในราคา 1 ล้านบาทโดยลำพัง คำตอบข้อนี้ เราต้องดูว่านายหนึ่งเนี่ยอายุ 18 ปีบริบูรณ์เนี่ยยังเป็นผู้เยาว์อยู่หรือไม่ ถ้านายหนึ่งยังเป็นผู้เยาว์อยู่นายหนึ่งไปซื้อมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยโดยลำพังได้ไหม และมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยราคา 1 ล้านบาท แพงไปไหม เรามาดูกัน คำตอบข้อนี้เนี่ย นายหนึ่งอายุ 18 ปีบริบูรณ์ซึ่งหมายความว่านายหนึ่งเนี่ย ยังเป็นผู้เยาว์อยู่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ นายหนึ่งไม่ได้ ในคำถามนี้ไม่ได้ระบุว่านายหนึ่ง ได้ทำการสมรส ซึ่งนายหนึ่งยังไม่ได้สมรสก็ถือว่านายหนึ่งก็ ยังเป็นผู้เยาว์อยู่ นายหนึ่งซื้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในราคา 1 ล้านบาท เข้าข้อยกเว้นไหม ซึ่งข้อยกเว้น ข้อนี้ผู้เยาว์สามารถทำเองได้ต้องสมแก่ฐานานุรูปและเพื่อการดำรงชีพ นายหนึ่งซื้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในราคา 1 ล้านบาทเนี่ย อันนี้เรียกว่าไม่สมแก่ฐานานุรูปและเพื่อการดำรงชีพ ถือว่าแพงเกินไปจึงไม่เข้าข้อยกเว้นคำตอบข้อนี้ ตอบว่านายหนึ่งอายุ 18 ปีเนี่ยมีผลเป็นโมฆียะ เพราะนายหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เยาว์เนี่ย ไปทำนิติกรรม โดยไม่ได้รับความยินยอม คำตอบคือจึงมีผลเป็นโมฆียะ ตามมาตรา 21 ในข้อ 3.2 เนี่ยถามว่าใน2คนไร้ความสามารถได้รับอนุญาตจากนาย 3 ผู้อนุบาล ให้ไปซื้อรถยนต์ใช้แล้ว จากนาย 4 ในราคา 200,000 บาท ข้อนี้มีผลเป็นอะไรเรามาดูกัน คนไร้ความสามารถ มาตรา 29 จะทำการใดๆไม่ได้ต้องให้ผู้อนุบาลทำแทนเท่านั้น แต่คำถามบอกว่าใน2เนี่ย ได้รับอนุญาตจากใน3ให้ไปซื้อ เอง นั่นหมายความว่าข้อนี้จึงมีผลเป็น โมฆียะ เพราะ ผู้ที่เป็นคนไร้ความสามารถเนี่ยต้องให้ผู้อนุบาลทำแทนเท่านั้น เรามาต่อกันที่ข้อ 3.3 กัน นาย 5 คนวิกลจริตไปซื้อโทรทัศน์จากนาย 6 ในขณะที่วิกลจริต แต่นาย6เนี่ยไม่ทราบว่านาย5วิกลจริต และขายไปในราคา 5,000 บาท เรื่องคนวิกลจริตเรามาดูที่ มาตรา 30 คนวิกลจริต ผมสรุปไว้ว่าการนั้นจะเป็นโมฆียะต่อเมื่อได้ทำในขณะจริตวิกล และอีกฝ่าย รู้ว่าเป็นคนวิกลจริต ต้องเข้าทั้งสองข้อคือทำในขณะจริตวิกลและเป็นคนวิกลจริต นาย5เนี่ยไปซื้อร้านนาย6ขณะวิกลจริตอยู่แต่นาย6เนี่ยไม่ทราบ ว่านาย5วิกลจริต ข้อนี้จึงมีผลสมบูรณ์เพราะ ไม่ได้เข้าทั้งสองเงื่อนไข คือนาย6เนี่ย วิกลนาย6เนี่ย กำลังวิกลจริต นาย5เนี่ยไปซื้อในขณะวิกลจริตแต่นาย6ไม่ทราบว่านาย5เป็นคนวิกลจริต สมมติถ้าโจทย์ข้อนี้ถามว่า นาย5เนี่ยไปซื้อในขณะวิกลจริตแต่นาย6เนี่ย รู้ด้วย ว่านาย5เนี่ยเป็นคนวิกลจริตแต่ก็ยังขายไปข้อนี้จึงจะมีผลเป็นโมฆียะ สมมุติว่าถ้าโจทย์ออกสลับกันโจทย์ส่วนใหญ่ก็จะออกสลับกันอย่างในทุกปีครับอาจจะเป็น นาย5ซื้อในขณะวิกลจริต นาย6ไม่รู้ว่าเป็นคนวิกลจริต หรือนาย5เป็นคนวิกลจริตนาย6ขายไปในขณะที่รู้ว่าเป็นคนวิกลจริต หรือนาย5ไปซื้อในขณะที่ไม่วิกลจริตแต่นาย6รู้ว่า นาย5เป็นคนวิกลจริตข้อสอบก็จะออกสลับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ข้อ 3.4 ข้อสุดท้ายแล้ว นาย7คนเสมือนไร้ความสามารถให้เพื่อนรักยืมนาฬิกามูลค่า10ล้านบาทไปใช้10ล้านบาท โดยไม่ได้รับอนุญาต โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ข้อนี้คนผิดกันเยอะมาก ข้อนี้ส่วนใหญ่คนจะผิดกันเยอะมากเพราะว่านาฬิกามูลค่า10ล้านบาทเนี่ย การที่คนเสมือนไร้ความสามารถจะให้เพื่อนรักเนี่ยต่อให้เป็นเพื่อนรักเนี่ยยืมนาฬิกาก็10ล้านบาทก็ตาม มันเป็นของที่มีมูลค่าสูง คนก็จะคิดว่าต้อง ได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์เสียก่อน ซึ่งถ้ามองว่าเป็นเงินสด10ล้านบาทเนี่ย ข้อนี้อาจจะคิดกันถูกต้อง คือต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อน แต่เคยมีข้อสอบเก่าบางปีเคยออกเกี่ยวกับพวกแหวนเพชรหรืออะไรเงี้ยมูลค่า5ล้านบาท10ล้านบาท ตามใน ในแบบนี้อาจจะหมายความว่านัยยะ ตามนัยยะของมาตรา 34 อนุ 3 เนี่ย นาฬิกามูลค่า 10 ล้านบาทเนี่ย ไม่ใช่สังหาริมทรัพย์อันมีค่า นายเจตเนี่ยสามารถให้ยืมได้ คำตอบข้อนี้จึงมีผลสมบูรณ์ นาฬิกามูลค่า 10 ล้านบาท ไม่ใช่สังหาริมทรัพย์อันมีค่า ข้อนี้จึงต้องตอบว่า มีผลสมบูรณ์ เพราะ นาฬิกามูลค่า 10 ล้านบาท ไม่ใช่สังหาริมทรัพย์อันมีค่า สมมุติว่าถ้าโจทย์ถามว่า นายเจตคนเสมือนไร้ความสามารถให้เพื่อนรักยืม ลูกควาย โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ สามารถยืมได้ไหม เราต้องดูก่อนว่าสังหาริมสัตว์ที่เป็นสังหาริมทรัพย์เนี่ย คืออะไรบ้าง นั่นคือสัตว์พาหนะ สัตว์พาหนะมีอะไรบ้าง ช้างม้าวัวควายลาลอก นั่นคือสัตว์พาหนะ ซึ่งถือว่าเป็นสังหาริมทรัพย์อันมีค่า แต่ลูกวัวลูกควายลูกม้าลูกช้างเนี่ย ไม่ใช่สัตว์พาหนะ จึงไม่ใช่สังหาริมทรัพย์อันมีค่า นายเจ็ดสามารถให้เพื่อนรัก ยืม ลูกวัวลูกม้าลูกควายได้ โดยไม่ต้อง ได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ ในไฟล์นี้เราได้สรุปไว้ว่า สัตว์พาหนะเนี่ยถือเป็นสังหาริมทรัพย์อันมีค่า มีอะไรบ้าง ก็คือมีช้างม้าวัวควายลาลอก ลูกช้าง ลูกควาย ไม่ใช่สัตว์พาหนะ จึงไม่ใช่สังหาริมทรัพย์อันมีค่า ข้อสอบเก่าบางปีเนี่ยมีออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ คราวนี้ก็จบแล้วนะครับ เราก็สามารถไปโหลดไฟล์นี้กันได้เลย เดี๋ยวผมก็จะแชร์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ